สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่ม มาค่ะ มื้อนี้พามากินแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้อง เบิ่งฮ้อนๆค่ะพี่น้องค่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเข็มทอง ใส่อันเห็ดหูหนู ใส่บักอึค่ะพี่น้องค่ะ หน่อไม้ไร่เนาะค่ะพี่น้อง ยามนี้ก็สิบ่ค่อยมีแล้วล่ะหน่อไม้ไร่ ส่วนมากมันสิเป็นแบบแหนงมันค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าก็ยังพอได้กินค่ะพี่น้อง กินแกมกับผักชีลาว บักเขือ บักแข้งขมค่ะพี่น้อง มะระขี้นก ผักสะแงะเนาะค่ะเนาะ หรือว่าผักชีไร่ค่ะพี่น้อง แล้วก็อันผักอีเลิศค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ กินนำกันแซ่บๆ ข้าวเหนียวอยู่ทางใต้นะคะพี่น้องค่ะ แกงแล้วใหม่ๆเลยค่ะพี่น้อง นี่ ปั้นข้าวเหนียวใส่เลย จ้ำก่อน แซ่บนัวค่ะ ลูกโดด แซ่บแท้พี่น้อง หรือว่าเป็นเพราะว่าหนูบ่ได้กินโดนบ่ หรือว่าจั่งใด เห็ดหูหนูใหญ่ๆ มาแล้วจ้ะเด้อพี่น้อง กินแกงหน่อไม้นำกันค่ะ เผ็ดแบบเหนียวๆ ตุยๆ เลยจ้ะ นัว ผักนางเลิศจ้ะ แขกไม่ได้รับเชิญ ใกล้แล้วพี่น้อง สมุนหน่อย ออกไปก่อน แซ่บแต่มันเนี่ย บรรยากาศยามแลง แกงหน่อไม้แซ่บๆ อู้ ดอกใหญ่เด้อดอกเนี่ย <laughs> พู้นน่ะ ปั้นข้าวเหนียวใส่คำใหญ่ๆเนาะพี่น้อง ผักทองแงะ หรือว่าผักชีไร่ กินแกล้มได้กับทุกผัก บางคนก็สิว่ามันบ่เข้ากันแม่นบ่ แต่หนูเป็นคนที่แบบว่า กินข้าวกินกับผักอิหยังก็ได้ค่ะพี่น้อง ขอแต่ว่ามีผัก สมุนน้อยก็พอสมุนน้อยพี่น้อง เอา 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 <laughs> เตะขาตั้งกล้องไปละ มาแล้วพี่น้อง เอาจ้ะพี่น้อง อิ่มแล้วจ้ะ กินแกงหน่อไม้ โอ้ย จักคำก่อนพี่น้อง มันแซ่บนะแม่ อิ่มแล้วแต่ก็อยากกินค่ะพี่น้องค่ะ เอาเลยค่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเข็มทอง เห็ดหูหนู ใส่บักอึ แกมกับผักสดบ้านๆ แกมกับอันบักมะระขี้นกขมอำลำค่ะพี่น้องค่ะ นั่นแหละค่ะพี่น้อง อิ่มแล้วค่ะบัดนี้ เดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้นะคะเด้อ จั่งใดก็ฝากพี่น้องเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ